ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทย ดร.จิต สิริกร หน่อทิม นายกสมาคมร้านอาหารและแผงลอยแห่งประเทศไทย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมคณะลงพื้นที่เยี่ยมชมบ้านป่าหมาก สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติและหารือแนวทางส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงชุมชน โดยชุมชนบ้านป่าหมากยังคงรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมเอาไว้ ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพปลูกกาแฟโรบัสต้าแบบอินทรีย์บนพื้นที่สูง ซึ่งเป็นผลผลิตขึ้นชื่อของที่นี่ นักท่องเที่ยวสามารถลิ้มรสกาแฟสดได้ที่ร้านโรบัสต้าป่าช้างขาว คาเฟ่ริมลำธารบรรยากาศชิลๆ มีน้ำใสไหลผ่านเทือกเขาตะนาวศรี อีกทั้งสามารถกางเต็นท์พักผ่อนริมน้ำท่ามกลางธรรมชาติและจุดชมวิวที่สวยงาม ถือเป็นจุดหมายท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่น่าค้นหา เหมาะสำหรับนักเดินทางที่อยากสัมผัสวิถีชาวกะเหรี่ยงปากยอ และรสชาติกาแฟอินทรีย์แท้ ใช้ชีวิตเรียบง่ายท่ามกลางขุนเขาแห่งสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรวิทย์